ตัวเลขประชากรมุสลิม และเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าประมาณการจากแหล่งข้อมูลต่างๆ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เนื่องจากมีการสำรวจสำมะโนประชากร และการคาดการณ์ที่แตกต่างกัน บางประเทศอาจมีจำนวนประชากรมุสลิมที่แท้จริง สูงกว่าตัวเลขที่รายงาน เนื่องจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น การนับรวมเฉพาะผู้ที่ระบุศาสนาในการสำมะโนประชากรอย่างเป็นทางการ หรือการเคลื่อนย้ายถิ่นฐาน บางประเทศในรายการนี้มีประชากรมุสลิมในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง ใกล้เคียงกับประชากรส่วนใหญ่ แต่ยังคงถือว่าไม่ใช่ประเทศมุสลิมโดยตรง ซึ่งหมายถึงประเทศที่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ หรือมีบทบาทสำคัญในการปกครอง และวัฒนธรรมส่วนใหญ่ ชาวมุสลิมนั้นอาศัยอยู่เกือบทุกประเทศบนโลก แต่ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่า ประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิม แต่มีมุสลิมอาศัยอยู่มากที่สุด คือประเทศอะไรบ้าง คลิปนี้ The Two of Us จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับ สิบ ประเทศ ที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิม แต่มีประชากรมุสลิมจำนวนมากที่สุดในโลก พร้อมข้อมูลประมาณการจำนวนประชากรทั้งหมด และสัดส่วนของประชากรมุสลิม อันดับที่ สิบ ประเทศฝรั่งเศส ประชากรทั้งหมดประมาณ หกสิบหก ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดเจ็ด ล้านคน แปดเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า ประเทศฟิลิปปินส์ ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ หกถึงสิบสอง ล้านคน ห้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบ ล้านคน สัดส่วนประชากรมุสลิมอยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับแหล่งข้อมูล เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด ประเทศไอวอรี่โคสต์ ประชากรทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหก ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ สิบสองถึงสิบสองจุดสี่ ล้านคน ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสองจุดเก้าเป เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก ประเทศไนจีเรีย ประชากรทั้งหมดประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยสาม เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไนจีเรียมีประชากรทั้งคริสเตียนและมุสลิมในสัดส่วนใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ประเทศมุสลิมส่วนใหญ่ อันดับที่ ห้า ประเทศรัสเซีย ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระบุ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ สิบถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ ประเทศแทนซาเนีย ประชากรทั้งหมดประมาณ หกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านคน สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันดับที่ สาม ประเทศเอธิโอเปีย ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ สามสิบสี่จุดเจ็ด ล้านคน สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์จากสำมะโนประชากรปี สองพันห้าร้อยสิบ เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์จากสำมะโนประชากรปี สองพันห้าร้อยสิบ อันดับที่ สอง ประเทศจีน ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จาก Pew Research Center เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง ประเทศอินเดีย อินเดีย ประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ประชากรมุสลิมประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ล้านคน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุ สามสิบแปดจุดห้า ล้านคนในรัฐอุตตรประเทศ และมีข้อมูลเก่าระบุถึงมากกว่า สองร้อย ล้านคนทั่วประเทศ เปอร์เซ็นต์มุสลิมประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับแหล่งข้อมูลและการประมาณการ